มาค่ะทุกคนค่ะ พ้อกันอีกแล้วนะคะ กับช่องมาดามพาชิมนะคะทุกคน มื้อนี้มาหยังวะติ มาตลาดลาวคือเก่าจ้า วันอาทิตย์
อันนี้ต้องเป็น 20 นะยาย
ซื้อบักหุ่งไปตำพี่น้อง อยากกินตำบักหุ่ง
กำละ 15 ค่ะ หนึ่ง สอง
คนกำลังหลาย
30
ไปจ้ะ ไปย่างก่อน เดี๋ยวค่อยมาเอา สั่งเพิ่นไว้แล้วล่ะจ้ะ
110 บาท
พี่น้อง ผักหลายมึงแล้วจ้ะ โอ้ย ผักแน่นะคะทุกคน คนกำลังเยอะนะคะ ผักมีสุแนวจ้ะพี่น้อง ผักแบบบ้านๆ มี
อย่าง 50 รวมได้ครับ
โทษนะคะ พี่น้อง ปลา
สามกำ 30 บาทครับ
อันนี้เห็ด ผักแหน่นะคะ
20 สามอย่าง 50 จ้า
50 อันนี้แบบบ้านๆ เลยพี่น้อง เรียวๆ เลยจ้า อันนี้กะไก่เห็ดพี่น้อง เบิ่ง ผักแหน่นะคะ หอยสังข์ทุกอย่างจ้า ผักแหน่นะคะ โอ้ย ทางนี้กะ
ป้าเต๊กตักปลาขึ้นมาทีดิ ป้าเต๊ก รบกวนตักปลานิลขึ้นมาให้หน่อยทีนึง
หลายคัก
อู้ ตักปลาขึ้นนะลูก ถุงต้องแห้งนะ ถุงเปียก
พี่น้อง
จ่ายตังค์ไปแล้วนะคะ จานไหนก็ 50 บาทจ้ะ มะม่วงแสนเปรี้ยว มะเขือขาวโบ๊ทจ้ะ
อันนี้ไก่บ้าน มีเป็ดนำพี่น้อง จ้า ผักสะเดา สะเดามัน สะเดาหวาน หมากกะทันบ้านเฮา อันนี้มันแซงพี่น้อง มันแซงก็มี อันนี้หรอย หรอย หรอย หรอย
เท่าไหร่
โอ๊ย ขอโทษนะคะ บ้านแบบเรือๆ จ้า คักแน่พี่น้อง
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนค่ะ พ้อกันอีกแล้วนะคะ กับช่องมาดามพาชิมค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้พาพี่พาน้องมากินไก่ใต้น้ำนะจ๊ะพี่น้อง มื้อนี้นะคะเต็มถาดอ้าเนี่ยค่ะพี่น้อง ก่อนสิไปกินเฮาก็ไปลงมือเฮ็ดกันเลยจ้า
มาตำร่วมกันลงไปค่ะ มีแต่ชิ้นใหญ่ๆ แบบนี้เลยนะคะทุกคน ขยำขยำให้เข้ากันจ้า เครื่องผักอีตู่ลงไป ใบมะกรูด ต้นหอมลงไปจ้า แล้วเราก็เอาไปลงหม้อ จะใช้เวลานานหน่อยนะคะ ประมาณชั่วโมงนะคะ เพราะว่าเราใส่ไก่เหนียวนะคะ
มาค่ะพี่น้องค่ะ มึงเนี่ย ป๊าด อันได้น้ำซุปด้วยนี่พี่น้อง น้ำซุปถ้วยบักใหญ่ ซดน้ำก่อน <coughs> แซ่บค่ะพี่น้อง มื้อนี้ได้ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวซื้ออันเขาเจ้ามาเป็นห่อ บ่ได้แช่เองนะคะพี่น้องค่ะ มื้อนี้เราก็ได้แจ่วนะคะ แจ่วกระปุกเล็กๆ ตำเองพี่น้อง ตำไว้กินไปเฮ็ดงานนะคะ ผักของเราก็สิมีแต่ผักสลัดเนาะพี่น้องเนาะ ผักก็สิบ่ได้แกล้มดอกจ้ะ คักแน่ อุ้ย จ้ำนี่พี่น้อง มา เปื่อยๆ นะคะ พี่น้อง แบบนี้เลยนะคะ พี่น้องมึงนะ ป๊าด เปื่อยๆ คักแน่นะคะ ต้องใช้เวลาอบประมาณชั่วโมงนะคะ ชั่วโมงกว่าไปละพี่น้อง เปื่อยคัก ต้องเอาไก่เหนียว ขาเดียวนี่ก็สิอิ่มแล้วพี่น้อง ที่เหลือก็สิไปห่อไปเฮ็ดงาน <laughs> วันนี้เราก็กินก่อนไปทำงานนะคะ กินอยู่สวนผักหน้าบ้านพี่น้องจ๋า มึงนะ สวนผักข้างหลังก็กำลังงาม คักเนาะ ขาเดียวก็อิ่ม เปื่อยแบบยุ่ยแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนค่ะ แบบนี้เลยนะคะ เราต้องเด็ดเขาออก คาวเดียวก็อิ่ม อยู่กรุงเทพฯ ฝนอีกตกอีกนะคะพี่น้อง กรุงเทพฯฝนก็จะตกเหมือนเดิมพี่น้องนะ ข้าวเหนียวก็ติดมือเนาะ เหมือนเนาะ ข้าวเหนียวติดมือพี่น้อง ต้องกินก่อนไปทำงานนะคะพี่น้องค่ะ โอ้ย ต้องกิน ต้องเสือ ต้องฝากกินพี่น้อง ต้องไปทำงานต่อ ชีวิตคนทำงานนะพี่น้องนะ หาเช้ากินค่ำเป็นแนวนี้แหละพี่น้อง มึงนะ บ้า เดี๋ยวก็จะไปไทย ห่อกับข้าวไปทำงานด้วยนะคะ โอ๊ย มีเวลาแป๊บเดียวนะคะ ไปกินข้าว ขับรถไปเฮ็ดงาน จริงๆ เขาต้องกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะพี่น้อง แล้วเต้าหู้ตำแจ่วปลาแดก กินกับแจ่วปลาแดกก่อน ฟินมาก รถขยะก็มาพี่น้อง นะ พี่น้อง ตีนไก่ คือสิแซ่บบ่ไหว หนังข้าวหมดเท่านี้ โดนๆ เฮ็ดกินเทื่อก็แซ่บอยู่พี่น้อง เอาสองอย่าง แซ่บค่ะพี่น้อง ผักงาม สุดยอดมากพี่น้องค่ะ สุดยอดมากค่ะพี่น้องค่ะ ไก่ใต้น้ำ อันที่เหลือนี่เก็บไว้ห่อไปกินที่ทำงานต่อนะคะพี่น้อง โอเคค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ตุ้มหูเฮ็ดคลิปในครั้งต่อๆ ไปแหน่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้พอส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ